คุณวิกันดาบอกว่าความหนาหลังต้นคอเกินกี่มิลถึงจะถือว่าหนาผิดปกติเหรอคะคุณหมอช่วง11 ถึง 13 สัปดาห์อ๋อหมายถึง nuchal translucency ใช่ไหมคะ NT เนาะ ถ้าเอาแบบว่าสบายใจเลยนะสบายใจเลยน้อยกว่า3มิลค่ะคือสบายใจได้เลยถ้าน้อยกว่า3มิลเนี่ยคือสบายใจได้เลย นะแต่ถ้าเกิน3มิลหรือว่าเกิน 3.5 มิลเนี่ยอันนี้ผิดปกติแล้วต้องไปหาสาเหตุอาจจะต้องดูเรื่องว่าน้องมีหัวใจผิดปกติไหมมันจะมีเคสหนึ่ง อันนี้ขอคุณแม่หน่อยนะถ้าคุณแม่อยู่ขอเล่าเป็นวิทยาทานนะคะก็คือคุณแม่ อายุก็ไม่ได้เยอะนะก็คือมาฝากตั้งใจมาฝากกับหมอเลยนะคะตั้งใจมากแล้วก็มาฝากแต่อายุครรภ์น้อยๆซึ่งหมอจริตหมอคือหมอเป็นหมอ MFM เนอะหมอจะวัดความหนาหลังต้นคอทุกเคสอยู่แล้วพอเคสเนี้ยถึงเวลาวัดหมอวัดเลยเนี่ยหนา หนาแบบ 7-8 มิลเลยอะนะคะแล้วก็หมอดูหัวใจและเต้นช้าเต้นผิดจังหวะนะคะหมอก็ฟันธงว่าน้องน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจเพราะว่าคุณแม่เขาตรวจนี้ไปด้วยโครโมโซมมันปกตินะคะสุดท้ายหมอก็ส่งตัวไปที่ศิริราชเนาะสุดท้ายน้องก็เป็นภาวะหัวใจผิดปกติจริงๆนะคะเป็นแบบผิดปกติแบบรุนแรงแล้วสุดท้ายก็ต้องยุติการตั้งครรภ์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย NT หรือความหนาหลังต้นคอเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าจะสัมพันธ์กับดาวหรือว่าโครโมโซมเท่านั้นนะมันสัมพันธ์กับโรคที่ไม่เกี่ยวโครโมโซมแต่หัวใจพิการรุนแรงได้ด้วยนะคะดังนั้นถ้าคนไหนที่ฝากท้องอยู่นะแล้วคุณหมอที่ฝากเขาสามารถวัดได้ก็ดีนะถือว่าดีเลยแหละนะคะเพราะว่า มันดูโรคหัวใจได้ด้วยนะคะ
ซินเซีย เพื่อสุขภาพคุณแม่หลังคลอดและน้ำนมคุณภาพ วัยทำงานที่อ่อนเพลีย ขาดการพักผ่อน วัยทองที่ทานข้าวไม่ค่อยได้ อ่อนเพลีย